นี่คือไข่ผีเสื้อนะครับ
แม่ดูนี่
ครับ อันนี้มันก็จะเป็นหนอนก่อนใช่ไหมลูก เป็นหนอนเสร็จมันก็จะเป็นดักแด้นะ เนี่ยเนี่ย เป็นดักแด้แบบนี้ เป็นหนอน เป็นดักแด้ อ่ะ เอามาวางก่อนสิ อันนี้คือ
มันคิดเลย
เอ้ยขี้อีกแล้ว
ดักแด้
อันนี้คือไข่มันเนี่ย อยู่ไหนเอ่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ย เหลืองเหลืองนี่คือไข่ แล้วจะเป็นหนอนก่อน เป็นหนอนแบบนี้ แล้วก็มาเป็นดักแด้ แล้วก็จะกลายเป็น เป็นอะไรครับ ผีเสื้อบินไง กลายเป็นผีเสื้อบิน เอา <laughs> โอ้ผีเสื้อ ผีเสื้อ ผีเสื้อภาษาอังกฤษว่าไงครับ ฮะ บัตอะไร butterfly
แม่หนูเป็น
อ่ะไปละไปละ
หนูเป็นหมีเสื้อเหรอ
อ่า
ไปกันหมดแล้วเหรอ
วงจรกันไง
แม่แม่แม่ อย่าลงให้มันไป
อ่ะ วาง เอามาเก็บได้แล้วลูกปะ เดี๋ยวไปล้างมือนะปะ อ่ะเก็บเก็บ เก็บเอาเข้าบ้านมาแล้ว
โอ้ยมันมันปล่อยเชือก
อืม อืม เก็บเก็บ
มันปล่อยเชือกอะ